มะลิมาโรยแก้วกันจ้ะ นะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บดอกมะลิมาโรยแก้วกัน จัดโต๊ะนะคะ จัดโต๊ะทำทำบ้านให้เป็น <laughs> coffee ค่ะ ทำบ้านให้เป็น coffee นะคะ ทำบ้านให้เป็น coffee shop พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ออเดอร์ได้แล้วค่ะ แค่มีกาแฟจาก Best Time Coffee นะคะ ก็ทำบ้านให้เป็น Coffee Shop ได้แล้วจ้า นี่น่าทานมากจ้ะ กระดูกหมูตุ๋น มาค่ะ ข้าวต้มกระดูกหมู นี่ทำบ้านให้เป็น Coffee Shop นะคะ Enjoy ค่ะ Enjoy เปิดเพลงฟังก็ได้ด้วย พร้อมมากๆเลย ดูสิคะ เล่นเน็ตเล่น Wi-Fi ฟรีจ้า นี่ มะลิลอยแก้วจ้ะ มะลิลอยแก้วหอมๆ เดี๋ยวเราไปเก็บมะลิกันอีกค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บมะลิกันอีกค่ะ นี่เราไปเก็บมะลิกันอีกค่ะ มะลิหอมๆ เก็บมะลิมาลอยแก้วกันอีกค่ะ <laughs> เอาเอาเอาไม่เห็นไม่เห็น เดี๋ยวเราไปเก็บมะลิกันนะคะ เพื่อนๆเห็นไหม ทำยังไงเพื่อนๆจะเห็น อ่า เก้าอี้บัง เดี๋ยวเราไปเก็บมะลิกันจ้ะ ยังไม่ได้รดน้ำต้นไม้เลย ตื่นสายหลับๆตื่นๆนะคะ ตามกระเป๋าให้คุณลูกค้า หอมสดชื่น หอมสดชื่น เดี๋ยวไปเก็บมะลิกันจ้า ไปจ้ะ ไปจ้ะ เก็บมะลิกันนะจ๊ะ หอมสดชื่น โอ้โห มะลิเยอะเลยจ้า เอามะลิมาลอยแก้วเยอะเลย อือหือ อือหือ ว้าว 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 มีมดด้วย มีมดมาตอมด้วย อือหือ มะลิของเรา อือหือ หอมมากจ้ะ สดชื่นมาก เก็บหมดไหม ก็จะบานอีก จะบานสะพรั่งอีกเยอะแยะเลย ไม่รู้จะรดน้ำทันหรือเปล่านะคะ <laughs> Four Season จ้า Four Season จ้ะ <laughs> Happy Four Season มะลิจ้ะ สวยงามมากๆเลย นี่ <laughs> นี่ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า นี่ น่ารักมากๆเลย หอมมากๆเลยจ้ะ เดี๋ยวค่อยมารดน้ำต้นไม้กัน อ่า ได้สาระกันบ้างแล้วใช่ไหมคะ โอเค มาค่ะงั้นพักผ่อนทานข้าวกันนะคะ Enjoy coffee Enjoy breakfast กันจ้า นี่ข้าวต้มหมู <laughs> กับมะลิลอยแก้วหอมๆจ้ะ ลาเพื่อนๆไปนะคะ Best Time Coffee ค่ะ <laughs> Thank you for watching ค่ะ